ขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ ช่วงที่หลวงตาไม่อยู่ก็ฝึกฝนปฏิบัติเอง ดูเรื่องกายอะเจ้าค่ะกายความตาย ก็รู้สึกว่าลงกับใจขึ้นเยอะมากเลยนะเจ้าค่ะว่า ชีวิตอะมันเกิดมามันก็ต้องแก่เจ็บแล้วก็ตายมันเป็นเรื่องธรรมดา พิจารณากลับไปกลับมาโดยเฉพาะ การแยกอาการ32แล้วก็ โยนทิ้งออกไปแล้วก็เผาไปมันก็เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็กลายเป็นดินเป็นน้ำไป แล้วก็ พอเราแยกไปเรื่อยๆ จากระบบเลือดที่มันขึ้นมาบ่อยมันก็ มาแยกเรื่องกระดูกอะเจ้าค่ะ ตอนแรก เมื่อก่อนมันไม่ค่อยลงแต่ว่าพอเราเริ่มแยกแล้วก็โยนทิ้งไปทิ้งไป มัน ก็จนกระทั่งไปเห็นคลิปที่เขาเผาคนตายอ่ะเจ้าค่ะ ที่เขาเดี๋ยวนี้เขามีคลิปแล้วเขาก็เผาแบบว่าเผาสดๆต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วเขาก็จะเห็น ตั้งแต่หัวทั้งล่างเลยแล้วก็มันค่อยๆไหม้ยังไงแขนขามันดำยังไงมันค่อยๆยุบลงไปยังไงเงี้ยแล้วก็น้อมเป็นตัวเอง แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าเห็นกระดูกของเขาที่มันร่วงไปก็มันน้อมเป็นของตัวเองว่าก็เป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเงี้ย มันสลดลงเยอะอ่ะเจ้าค่ะหลวงตาแล้วก็มันเหมือนกับว่าข้างในเนี่ยมันเริ่มยอมรับว่าไอเนี่ยมันคือความจริงว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นตัวตนจริงๆอ่ะมัน ความแก่ความเจ็บ ความเจ็บป่วยหรือความตายมัน ของร่างกายเนี้ยซึ่งประกอบด้วย เส้นเลือดเส้นเอ็น น้ำเลือดน้ำหนองแล้วก็กระดูกอ่ะและอวัยวะต่างๆเนี่ยมัน สุดท้ายมันก็กลายเป็นดินกับน้ำอ่ะเจ้าค่ะ แล้วมันจะมีอะไรที่ยึดถือได้ ทีนี้เนี่ยมัน ก็ไปฟังไฟล์อันเก่าที่หลวงตาพูดเรื่องหลวงปู่แหวนมาสอนนะเจ้าค่ะ แล้วหลวงปู่แหวนท่านก็บอกหลวงตาว่า เจ้าหลงยึดถืออะไร นี่มันดินทั้งนั้นไม่ใช่เหรอดินก็กลับคืนสู่ดินเนี่ย คือ เคยฟังที่หลวงตามาเล่าเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งอ่ะเจ้าค่ะ แต่ครั้งเนี้ยที่ฟังเนี่ย มันสะดุดใจมากเลยว่าโอ้โห หลวงปู่แหวนบอกว่ามายึดถืออะไรกับดินก็คือกลายเป็นดินน่ะ มายึดถืออยู่ได้ยังไง มันรู้สึกมันสะเทือนเจือกลงไปที่ใจ ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกอย่างนี้เจ้าค่ะ แล้วมันก็เหมือนกับว่าคำที่หลวงปู่แหวนท่านพูดไว้เนี่ย มันก็จะติดอยู่ในใจเลยว่า บางทีมันเหมือน จะลุกขึ้นมาหลง เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันแค่ดินน้ำลมไฟยึดถือได้ยังไง คือคำพูดหลวงปู่แหวนเนี่ยที่หลวงตาเล่าอ่ะมันจะเข้ามากระแทกใจอยู่เรื่อยๆมันเหมือนกับว่าท่านมาสอนเราไปด้วย จากที่ท่านสอนองค์หลวงตาก็มันเกิดเหมือนท่านเผื่อแผ่มาให้เราด้วยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็รู้สึกว่ามันความยึดถือในตัวเองอ่ะ มันลดลงเยอะเลยเจ้าค่ะหลวงตาแล้วมันเหมือนกับเห็นความจริงว่าไอเนี่ยมันเป็นแค่ฝุ่นธุลีอ่ะเพราะว่า เวลาพิจารณาลงไปถึงระบบ โซ่อาหารน่ะเจ้าค่ะของโลกอ่ะ ร่างกายเราเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอ่ะพอเราถูกเผาอ่ะมันก็กลายเป็นแค่ดินน้ำแล้วมัน น้ำมันก็จะกลับไปสู่ในระบบของนิเวศวิทยาแล้วกลับมาเป็นน้ำให้ทุกคนให้สัตว์ให้พืชได้กินเหมือนเดิมแล้วก็ กระดูกหรือเลือดเนื้อเนี่ยมันก็จะถูกเผามาแล้วมันก็กลายเป็นอาหารให้กับพืชหรือสัตว์มากิน แล้วก็กลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยจริงๆมันก็เลย ความรู้สึกว่ามันเป็นตัวเราจริงๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ ที่ไปเคยหลงยึดว่ามันเป็นตัวเรานี่แขนเราขาเรา ร่างกายเราเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้มันจืดจางลงไปอ่ะเจ้าค่ะหลวงตา แล้วก็ ตอนนี้ก็ฝึกดูเรื่อง ความตายเพราะความตายรู้สึกมันทุกอย่างมันมาจบตรงนี้อ่ะว่า พอร่างกายเนี่ยมัน วิญญาณมันออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเน่าเปื่อยผุพังอ่ะเพราะมันจะไม่มีใครเก็บเราไว้อ่ะ ร่างกายเนี้ยแล้วสุดท้ายมันก็คือว่า มันต้องเน่าต้องเปื่อยผุพังก็คือสุดท้ายก็ต้อง ถ้าไม่โดนสัตว์กินไปอ่ะมันก็จะต้อง เอามาเผาเพื่อมันเหม็นเน่าอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะกลับไปอยู่ในระบบของนิเวศวิทยาเหมือนเดิมอยู่ในห่วงโซ่อาหารเหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรเป็นของเราจริงๆ ก็พิจารณาซ้ำๆตรงนี้อยู่เยอะๆเยอะๆก็รู้สึกว่าลงใจ มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเจ้าค่ะ จนบางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยแล้ว ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยอ๋อมันก็คือแค่ธาตุสีไงมหาภูตรูปที่เคยเรียนทฤษฎีมาเนี่ยมันก็แค่ธาตุสีมันก็ มันมาปรุงแต่งขึ้นมาตามเหตุปัจจัยที่หลวงตาบอกว่าพุทธเจ้าสอน ธรรมใดเกิดแต่เหตุอ่ะท่านจะสอนเหตุ ของธรรมที่เกิดระดับนั้นอ่ะเราก็เริ่มเข้าใจในแง่ของขบวนการอิทัปปัจจยตาว่าสิ่งใดมีสิ่งนั้นต้องมีเนี่ย ก็เหมือนมันมาเชื่อมโยงเรื่องได้เพิ่มขึ้นในแง่ของความเข้าใจด้วยเจ้าค่ะในแง่ของการ ฝึกปฏิบัติของตัวเอง ตอนนี้ก็ฝึกดูเรื่องความตายแล้วก็ เรื่องความตายให้เป็นสรณะในการเป็นที่อยู่ของจิตอะเจ้าค่ะเหมือนกับว่าสติสัมปชัญญะอยู่กับ การพิจารณาเรื่องความตายแล้วก็การแยก ธาตุขันธ์อาการ32ทั้งกระดูกแล้วก็ เลือดเนื้อ โยนทิ้งออกไปแล้วก็แยกไปมันไม่ได้ มีอะไรเป็นตัวตนของเราจริงๆก็คือใช้ตรงนี้เป็นฐานที่อยู่ของสติ แล้วก็เป็นฐานที่อยู่ของจิตด้วยเจ้าค่ะ ก็เลยมาขอความเมตตาหลวงตา <laughs> ว่า มันดีขึ้นบ้างจะไหมเจ้าคะ
ก็ดีแล้วก็ให้มันต่อเนื่อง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 พิจารณามันอย่างนั้นแหละมันต่อเนื่องนะ
แล้วก็อย่าง ทีนี้ โยมก็มันนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ เราไปซื้อโครงกระดูกตัวเล็กๆมาตัวหนึ่งใช่ไหมเจ้าคะวางไว้ที่ห้องพระเราก็นั่งดูเวลาสวดมนต์เราก็นั่งดูทุกวันแล้วก็มีความคิดว่าทำไมเรา ตอนที่เราแบบอย่างโอเคมาฟังธรรมหลวงตาหรือเราขับรถหรือทำอะไรเนี่ยในบ้านทำงานเนี่ย ทำไมเราไม่มองให้เห็นเป็น กระดูกอะ อย่างกระดูกเพราะเราแยกมาแล้วว่ามันเป็นชิ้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 นยังไงได้ตั้ง250 260ท่อนแล้วอ่ะเจ้าค่ะก็หมายว่าจะใช้ตรงนี้เป็นฐานในการ เป็นที่อยู่ของจิตอ่ะและขณะเดียวกันมันก็จะบางครั้งมันจะเห็นเป็น ระบบเลือดกับเนื้อเนี่ยซึ่งมันจะมาประกอบกับ กระดูกอ่ะ เพื่อจะเป็นตัวตนถ้าทีนี้มันเหมือนกับว่า จิตปรุงแต่งมันก็จะบอกว่ามันเนี่ยเห็นไหมมันมารวมกันมันไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นอันที่เป็นตัวเราจริงๆมันก็แค่ส่วนประกอบ มีกระดูกมีเลือดมีเนื้อ แล้วก็กระดูกเองข้างในกระดูกมันก็จะมีเป็นแหล่งที่กำเนิดของ เลือดเพราะมันผลิตเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว แล้วก็ผลิตไขมันเนี่ยคือทุกอย่างมันก็ทำเชื่อมโยงกันแต่ทุกอย่างมันเป็นส่วนประกอบทีละอันทีละอันมาประกอบกันสุดท้ายมันก็ต้องแตกสลายไป มันก็เหมือนกับว่า ใช้ตัวนี้เป็นฐานในการ เป็นสติสัมปชัญญะอยู่ ฝึกให้อยู่กับตรงนี้ตลอดตลอดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะไม่ทราบว่าถูกหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ได้ ก็รู้ตัวฐานจิตส่งออกนอกด้วยแล้วก็กลับไปอยู่ที่ฐาน จะเป็นประจำนะพิจารณาต่อเนื่อง
เจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะเวลาที่จิตมันส่งออกนอกไปเนี่ย การที่เราดึงกลับมาเนี่ยมัน ดึงกลับมาอยู่กับอย่างเช่นมาอยู่กับกระดูกหรือการพิจารณากายความตายเนี่ย มันถือว่า มันสวิชไปหรือเปล่ามันเหมือนกับว่าเราหนีหรือเปล่าคะหรือว่ามัน
เดี๋ยวแล้วมันก็กลับไปอยู่กรรมฐานหลุดจากกรรมฐานไปกลับไปอยู่กรรมฐาน ไอ้หนีนั่นไปอยู่กับกิจการงานอะไรได้ใจว่างเปล่าเบาสบายอยู่กับ
อ๋อ
การเดินแล้วทำเป็นไม่รับรู้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
เจ้าค่ะ แต่ถ้ากลับมาอยู่กับกรรมฐานนี่ถือว่าถูกต้อง
อยู่กับกรรมฐานที่เราพิจารณาความไม่เที่ยงเมื่อก่อนเราหนี
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติเดินจงกรมช้าๆหนอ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 ปฏิบัติเดินแล้วก็ให้ไปคิดถึงลูกอันนั้นมันหนีความจริง
เจ้าค่ะ
อันนี้กรรมฐานอันนี้มันกลับมาสู่พิจารณาความจริงสังขารที่สุดก็ต้องตายพลัดพรากจากทุกสิ่งไปอันนี้มันกลับมาอยู่กับการพิจารณาความจริงไอ้ก่อนปฏิบัติหนีความจริงเอากิริยาอาการของกายเป็นเครื่องอยู่หนีความจริงสุดท้ายยึดลูกจนซึมเศร้า
เจ้าค่ะ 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 แต่ตอนนี้โอเคถูกต้องแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตา
ก็ยังไม่ได้ 100% แต่ก็อย่างนี้แน่ก็ไปทาง เป็นหนทางเพราะว่ามันยังไม่ได้สิ้นยึดลูกอ่ะ
เจ้าค่ะ
ก็เอาอันเนี้ยมันก็เพียงแต่ว่าพอให้มันอยู่ได้เป็นเครื่องอยู่ ของจิต เพราะว่าจิตมันยังพิจารณา ไอ้อสุภะมันพิจารณาความตายมันยังไม่ลงแก่ใจ 100% ถ้าว่าลงแก่ใจ
เจ้าค่ะ
100% จะระเบิดโลกธาตุหมดจนไม่เหลือตัวเหลือตนตอนเนี้ย มันก็จะเห็นจิตเกิดดับในอากาศแล้วก็ เห็นจิตไม่ใช่ตัวตนตอนนี้ก็เมื่อทั้งกายและจิตไม่มีตัวตนแล้วมันจะไม่เอาตัวตนไปยึดลูกให้เป็นทุกข์อีก
แสดงว่าตอนนี้การยึดลูกอะไรนี่ของข้างในนี่มันก็ยังคือมันยังคู่ไปอยู่อย่างนี้อยู่ใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตา
ใช่ใช่ตราบใดที่มันยังไม่ระเบิดพิจารณาจนยังไม่ระเบิดโลกธาตุ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ